โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทางในการหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิด สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนช่องเนาะค่ะ อ่าคลิปนี้ แอด ก็จะมา พูดถึงเนาะค่ะ พูดถึง พี่เซียนขาค่ะ แนวทางรัฐบาลไทยคืองวดที่หกนะคะ งวดนี้เป็นงวดที่หก หลังจากอ่า ให้เข้ามาห้างวดติดแล้วเนาะค่ะ เพราะว่าวันนี้คือวันที่ยี่สิบเก้าช่วงช่วงแรกเนาะช่วงบ่ายๆเย็นๆเนาะค่ะ คลิปก็ได้พูดกับ พี่เซียนขาเนาะค่ะอาจารย์เซียนขา เมื่อช่วงบ่ายนะคะช่วงเที่ยงนี่แหละค่ะประมาณเที่ยงนี่แหละ แอดได้คุยกับพี่เซียนขาหลังจาก ที่พี่เซียนขาได้ ไปโรงพยาบาลมาเนาะค่ะ ไปโรงพยาบาลพยาบาล กลับมาแล้วเนาะค่ะ ก็เลยถามอาจารย์ว่าเป็นยังไงเนาะค่ะอาจารย์ตัดไหมหรือหรือไปหรือยัง เพิ่นว่าบ่ทันได้ตัดเนาะค่ะ สิเลื่อนออกไปอีก เป็นวัน ที่ห้านี่แหละค่ะ เพิ่นว่า หมอไปเบิ่งไปเอ็กซเรย์เบิ่งแล้วก็เลยว่าบ่ทันได้ตัดเนาะค่ะ บัดนี้ ก็เป็นเรื่องที่น่าแปลกอยู่นะคะ สำหรับบัตรคิวเนาะค่ะ บัตรคิวของพี่เซียนขาที่ไปโรงพยาบาล เมื่อนี้เนาะค่ะ บัตรคิวของพี่เซียนขา ตรงกันกับเลขที่ปู่ให้มาค่ะ บัตรคิวพี่เซียนขาให้ตัวเลข ตรงกัน กับ ที่ปู่ให้มาแล้วเนาะค่ะ อยู่ในนี่ล่ะ แล้วก็บัตรคิวที่แอดไป การไฟฟ้าเมื่อวานนี่ช่วงบ่าย ก็ได้เลข อยู่ในนี่คือกันค่ะก็ได้เลขตรงกันอยู่ในนี่คือกัน แอดก็เลย อันนี้ก็แอดก็เลยสิมาเว้าสู่ฟังเนาะค่ะ สิมาเว้าให้ เอฟ ซี ฟังค่ะ เพื่อว่า สิเป็นเอ่อตอกย้ำความมั่นใจเนาะค่ะ เป็นว่าคือได้เลขตรงกันนะไหมคะ นี่แหละ คือได้เลขตรงกัน ตรงกันกับเลขที่ปู่ให้พี่เซียนขาไว้แล้วเนาะค่ะ สำหรับเลขตัวเก่าเก่าตัวเดิมก็ยังคือเก่าเนาะค่ะ ปู่บ่เคยเปลี่ยนแปลงตัวเลขเด้อค่ะ ปู่ไม่เคยเปลี่ยนตัวเลขให้ตัวใดก็คือตัวเก่าตัวเดิมเนาะค่ะ ต่องวดปู่มาให้แปดห้าเนาะค่ะ นี่ค่ะ ปู่มาให้แปดห้า ต่องวดเนาะค่ะ นี่ กับหกศูนย์ค่ะ แล้วก็เก้าหกสี่ค่ะอันนี้คือสามตัวเนาะค่ะสามชุดเต็มนี่คือปู่มาให้ต่อตองงวดเนาะค่ะแต่ว่าบ่ได้ปล่อยพึ่งมาปล่อยวันที่ยี่สิบเจ็ดเนาะค่ะ อ่าเลขแปดห้านี่ ที่ปู่ว่านี่เนาะค่ะ จริงๆแล้วก็บ่มีหยังหลายหรอกค่ะ เพิ่นอาจย่าน เอฟ ซี เอาบ่ได้เนาะค่ะเพิ่นก็เลยมาพา พากลางให้เอาได้ง่ายๆเนาะค่ะความหมายก็คือ สิเป็นเลขแปดห้าคันลดแต้มก็คือเจ็ดห้าเท่านั้นเด้อค่ะ เอฟ ซี นี่ค่ะ คันลดแต้มเนาะค่ะ นี่ค่ะ คันแม่นลดแต้มเนาะค่ะ แปดห้าก็จะเป็นเจ็ดห้าทันทีด้วยค่ะ นี่หลังจากที่แอดคุยกับพี่เซียนค่ะเมื่อช่วงสักครู่นี่ค่ะ แอดคุยกับพี่เซียนขาเมื่อสักครู่นี่เนาะค่ะถ้าแปดห้าลดแต้มก็จะเป็นเจ็ดห้าทันทีค่ะ เนาะค่ะ คันเป็นเลขสามตัวคันว่าตัวนี้ผ้ากลาง ก็สิเป็นเลขหนึ่งนะคะก็สิเป็นแปดหนึ่งห้าเนาะค่ะ ลดแต้มหนึ่งก็สิเป็นเจ็ดหนึ่งห้าค่ะอันนี้โตกันไว้เนาะค่ะเจ็ดห้าเนาะค่ะ นี่ละ บัดนี้ รถเบอร์หกสิบเนี่ยเบอร์หกศูนย์นี่เนาะค่ะคนขึ้น ผู้หญิงขึ้นเต็มคันรถเนาะค่ะ ความหมายคำว่าผู้หญิงขึ้นเต็มคันรถเนาะค่ะ จักคันนี้สิไปไสเนาะค่ะอันนี้ก็ ก็หกศูนย์ก็สิเป็นเก้าศูนย์เนาะค่ะ หกศูนย์ก็สิเป็นเก้าศูนย์เพราะทาง ดึงหางลงมาเนาะค่ะคันดึงหางหกลงมาก็สิเป็นเก้าทันที บัดนี้ก็สิเฉลยว่า อ่าเลข หมายเลขนะคะที่พี่เซียนขาเนี่ย ไปโรงพยาบาล ได้บัตรคิว เลขที่หกสิบค่ะ บัตรคิวก็ได้เบอร์หกสิบค่ะ บัตรคิวตรงที่เลขหกสิบเด้อค่ะ แต่ว่าบัตรคิวของแอดที่ไป การไฟฟ้าเมื่อวานนี่ได้เลขห้าแปดค่ะ ดี ห้าแปดแล้วค่ะหมายเลขการไฟฟ้า ของพี่เซียนขาของจารย์เซียนขาตรงกับเลขหกศูนย์ค่ะ แต่ว่าแอดไม่ได้ขอทายอาจารย์เนาะเพราะว่าบัตรคิวเพิ่นกะบ่ได้ทายมาให้เบิ่งเนาะค่ะแต่ว่าเพิ่นเว้ามือเมื่อสักครู่นี้เองที่กลับมาจากโรงพยาบาล แล้วเพิ่นก็เว้าให้แอดฟังว่าจั่งซี้ค่ะ บัตรคิวที่ไปโรงพยาบาลวันนี้วันที่ยี่สิบเก้าช่วงเช้าของพี่เซียนขาได้เบอร์หกสิบค่ะ ตรงกับ เลขที่ปู่เอามาให้ไว้แล้วเนาะค่ะ ส่วนบัตรคิวของแอดเนาะค่ะ แอดไป การไฟฟ้ามาแอดได้ห้าแปดค่ะ แต่ว่ามันเป็นเลขตัวเดียวกันกับปู่เนาะค่ะแปดห้าห้าแปดเนาะค่ะ มันตรงกันเด้ค่ะสองชุดนี้ ก็เป็นเรื่องที่แปลกอยู่หรอกค่ะ แอดไปการไฟฟ้ามื้อแรกเนาะค่ะ วันแรกแอดไปบ่ทันบ่ายสามโมงเขาปิด บาดนี้มื้อที่สองแอดไปอีก ไปกับบ่ายสองโมงบ่ายสองโมงกว่าๆเนาะค่ะ ไปทันค่ะ ได้หมายเลขห้าสิบแปด เนาะ อันนี้เอามาเว้าให้ อ่าคุณพ่อคุณแม่ พี่น้องสู่ผู้สู่คนฟังเนาะค่ะ จะได้บ่กังขาเนาะค่ะว่าเอาตัวใดกันแน่เนาะค่ะ อันนี้เป็นการ ก็เหมือนย้ำเนาะค่ะเหมือนย้ำว่าเป็นหยังเลขคือตรงได้เลขเบอร์หกสิบจังซี่ อันนี้คือได้เลขเบอร์ห้าสิบแปด แปดห้าห้าแปดก็ กลับเอาเนาะค่ะ แต่ว่ามันตรงกับเลขปู่ของแอดนะ แอดบ่ได้ทายไว้ค่ะแต่ว่าแอดพูดเรื่องจริงเนาะค่ะเมื่อวานนี้ แอดก็เลยจิ้มเอาไว้หน่อยนึงเนาะค่ะ หลังจากแอดได้แอดก็เลยเอาไว้เมื่อวานนี้ ค่ะ แอดก็เลยรีบหาเอาสลาก กินแบ่งเนาะค่ะ หาเอาลอตเตอรี่ก็ได้อยู่ค่ะ แต่ว่าเลข เลขธูปนะคะ เลขธูปนี่จริงๆเลขธูปที่ปู่ให้มานี่เห็นบ่ค่ะ นี่ ศูนย์หรือแปดเก้าหกนี่ค่ะเหมือนย้ำนะคะ เหมือนเพิ่นตอกย้ำนี่ค่ะย้ำเลขของเพิ่นนี่ค่ะ เก้าหกนะคะเก้าหกนี่ตรงบ่ค่ะเอา เลขธูปที่จุดวันพระขึ้นสิบห้าค่ำวันมาฆบูชานี่ค่ะ ให้เก้าหก เนาะค่ะแล้วก็มีศูนย์เนาะค่ะศูนย์ตัวนี้สิเป็นศูนย์คันบ่ บ่จริงๆมันเป็นเลขแปดค่ะแต่ว่าอีก อีกข้างล่างแปดเป็นดำๆแบบนี้ค่ะ ข้างบน ข้างบนมันเป็น ศูนย์จังซี่ค่ะ เนี่ยเป็นขาวๆจังซี่ค่ะ ก็เลยเอาศูนย์เนาะค่ะ เอาศูนย์ เก้าศูนย์หกค่ะ ศูนย์เก้าศูนย์หกก็สิตรงกับเลขปู่เห็นบ่ค่ะนี่ ตรงกับเลขปู่เลยนี่ ศูนย์หก เนาะ ศูนย์หกศูนย์เก้าหกศูนย์เก้าศูนย์ค่ะตรงค่ะ แล้วก็เก้าหกก็ตรงกับเลขตัวนี้เลยค่ะ นี่ คันย่านเพี้ยนเนาะค่ะเก้าหกสี่ กันหนึ่งขึ้นหนึ่งแต้มก็คือเก้าหกห้าค่ะอันนี้ตัวกันค่ะเก้าหกห้าคือกัน กันขึ้นตัวหนึ่งคืองวดที่แล้วเนาะค่ะ ห้าแปดขึ้นข้างบนก็แปดมันก็เป็นห้าเก้าเนาะค่ะ นี่แหละ ก็บ่ต้องสงสัยเนาะค่ะ บ่ต้องสงสัยค่ะ แล้วก็พี่เซียนขาก็บอกมาแล้วนะคะว่า เลขเพิ่นออกอยู่ในนี่ปู่มาบอกแล้วค่ะว่า เลขออกอยู่ในนี่ค่ะ งวดนี้พี่เซียนขามั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ คันเป็นหลักร้อยก็คือร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ หลังจากที่แอดได้คุยแล้วค่ะได้พูดคุยกับอาจารย์ไป แล้ว งวดนี้เอาหลักล้านค่ะอย่าเอาหลักร้อยนะเพิ่นว่า งวดนี้ให้เอาหลักล้าน อย่าเอาหลักร้อย บ่เอาหลักร้อยเอาหลักล้านค่ะงวดนี้ พี่เซียนขา เว้ามาแบบนี้ค่ะ แล้วก็พูดกับแอดมา เลข ออกแล้วอยู่ในนี่ เลขก็คือออกแล้วอยู่ในนี่ค่ะ เนี่ย เลขมันออกอยู่ในนี่ เนี่ย นี่ล่ะ แต่เพิ่นก็บ่ได้ฟันว่าเป็นตัวใดเนาะค่ะ บ่ได้ฟันเป็นตัวใดค่ะ เลขเพิ่นออกแล้วอยู่ในนี่ปู่ก็มาบอกแล้วว่า จังใดก็ออกเนาะค่ะ จังใดจังใดก็ออกอยู่ในนี่ค่ะ เพิ่นก็ฝันดีเนาะเพิ่นก็ฝันว่าปลากระโดดขึ้นมาหาน้องนางน้องนางเลยค่ะโดยที่บ่ต้องไปหานั่งเรือจับยากเนาะค่ะ เห็นบ่ค่ะเลขธูปก็เอา ให้เบิ่งชัดๆค่ะ เป็นแปดเก้าหกหรือศูนย์เก้าหกก็ได้ค่ะเลขธูปค่ะ ซึ่งก็ออกลาวออกฮานอยเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เลขออกแล้วปู่มาบอกงี้บอกแบบนี้แล้วค่ะ จังไหนก็ออกอยู่ในนี่ล่ะ ก็ขอให้ เอฟ ซี แฟนช่องนะคะคุณพ่อคุณแม่ พี่น้องสุผู้สุคนก็ใช้ดุลพินิจพิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนาะค่ะ ก็บ่ได้เยาะกันซื้อคือว่าเนาะ ปู่มาเว้าแบบใดพี่เซียนขาเว้าแบบใดให้แอดฟัง แอดก็เว้าให้ เอฟ ซี ฟัง ทุกมุมค่ะทุก อ่า ทุกรายการทุกเขาเรียกอย่างก่อน ทุกอย่างค่ะเว้าปู่มาบอกแบบใดพี่เซียนขาก็บอกแบบนั้นค่ะ บอกหมดทุกอย่างบ่ได้มีการปิดบังค่ะ นี่ค่ะ บอกหมดทุกสิ่งทุกอย่างค่ะตามที่ปู่มาบอกไม่ได้ปิดบัง งวดนี้ เพิ่นว่า เอฟ ซี สิถูกหลายค่ะ เอฟ ซี แฟนช่องสิได้โชคได้ลาภหลายเนาะค่ะ เพราะว่าร่วมทำบุญเป็นการสร้างบุญสร้างพญานาคครั้งแรก ก็ขอให้ เอฟ ซี แฟนช่องเนาะค่ะ สุผู้สุคน พินิจ พิจารณญาณพิจารวิจารณญาณพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะใช้สติปัญญาของเราด้วยเด้อว่าแม่นบึมบึมใส่รถเด้อค่ะ บางบางครั้งซื้อล่างออกบน บางครั้งซื้อบนออกล่างเนาะค่ะ คือแอดก็หงายหลังทวนมางวดนึงแล้วเนาะค่ะ งวดสามหกก็สามเก้านั่นแหละ เอาแต่ล่าง ไปออกบนเนาะ อันนี้ก็ เปรียบเปยให้ฟังเนาะค่ะอย่าลืมนะค่ะ เอฟ ซี พี่เซียนขาได้บัตรคิวเบอร์หกสิบนะคะของวันนี้วันที่ยี่สิบเก้านะคะโรงพยาบาลได้เบอร์หกสิบ แต่บ่ได้ทายให้เบิ่งเนาะค่ะ แล้วก็แอดไปการไฟฟ้าได้เบอร์ห้าแปดนะคะ เมื่อวานนี้ แอดได้เบอร์ห้าสิบแปด เอา เมื่อนี้มาบอกมาเล่าให้ฟังละเด้อค่ะ เอฟ ซี แฟนช่องสุปุสุคนเนาะค่ะ ก็ขอให้คุณพ่อคุณแม่ พี่น้องสุผู้สุคน มีโชคมีลาภมีหมัน นำกันไปมื้ออื่นเนาะค่ะ มื้ออื่นเฮงๆปังๆมันๆรวยๆค่ะ คันเบิ่งบ่ทันเนาะค่ะกะรีเบิ่งเอาเด้อ รีกดปุ่มข้างล่างเนาะค่ะรีย้อนหลังกลับไปทางซ้ายมือเนาะค่ะคันเบิ่งบ่ทันเนาะค่ะ บางท่านผู้เฒ่าเพิ่นก็ว่าเพิ่นเฮ็ดแม่เฮ็ดบ่เป็นเพิ่นว่า เฮ็ดตัวหนังสือใหญ่ๆแน่เพิ่นว่าก็พยายามเฮ็ดให้ใหญ่ที่สุดแล้วเด้อคุณแม่เด้อ คันบ่ถูกใจจังใดแอดก็ขอกราบอภัย เพราะว่าใหญ่สุดแล้ว <laughs> ใหญ่สุดเฮ็ดได้ส่ำนี้ค่ะ อันนี้คือการอัปเดตเนาะค่ะอัปเดต ข้อมูลแล้วก็ข่าวสาร การพูดคุยของแอดกับพี่เส้นขาล่าสุดนี้ให้ ได้ฟังกันเนาะค่ะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้น ก็ขึ้นอยู่กับ ท่านผู้ชมเนาะค่ะ คุณพ่อคุณแม่ ก็อย่าโดดซักหลายเด้อ เห็นเพิ่นเว้าจั่งซี้ก็ได้ ตามกำลังเนาะค่ะเอาตามกำลังเจ้าของพอได้ เฮ็ดบุญเฮ็ดทานเนาะค่ะ ก็ขอให้ เอฟ ซี แฟนช่องคุณพ่อคุณแม่พี่น้องสุผู้สุคน มีโชคมีลาภมีหมัน สุผู้สุคนในวันพรุ่งนี้เนาะค่ะ บ่ายสามโมงครึ่งถึงสี่โมงเย็น ก็จะรู้ผลเนาะค่ะ ก็ขอกราบขอบพระคุณเด้อสำหรับคนที่กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ช่องโจพารวยเป็นกำลังใจ มืออื่นให้ถูกรางวัลที่หนึ่ง ถูกรางวัลใหญ่ๆเด้อค่ะซื้อลอตเตอรี่โตใดก็ให้ถือให้เขา สามตัวบ่ว่าจะเป็นสามตัวสองตัวเฮ้งๆปังๆมันๆสุผู้สุคนค่ะ สำหรับคลิปนี้ ก็ขอกล่าวคำว่าให้โชคดีสุผู้สุคนค่ะ สวัสดีค่ะ